สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานเนาะหวยลาวออก 99 เนาะเลขฝาหลวงปู่สวงนะคะ ซึ่งแอดก็โชคไม่ดีมากๆเลยนะคะ จังหวะที่โทรศัพท์ไอทางไลน์ใช้ไม่ได้เลยนะคะ จะซื้อลาวสักหน่อยเนาะ เลยฝากให้พ่อบ้านไปส่งเนาะฝากเพื่อนก็ต่อดันไปจิ้มผิดนะคะ ก็เลยอดนะคะ ก็เลยไม่ได้เลยนะคะ ซื้อ 10 บาทเนาะก็เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขของน้องแจ๊ดนะคะ ซึ่งเลขผีบอกก็ได้มาแล้วนะคะ น้องแจ๊ดเขาปล่อยมาแล้วนะคะ จากช่องใหญ่เนาะจากช่องละออง Channel นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเลขหลายๆหลายๆคนได้เลยเนาะทั้งเลขลับวงในอะไรก็มีมาแล้วนะคะก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแด่ช่องน้องมีโชคพารวยด้วยนะคะไปดูตัวเลขเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ เลขของน้องแจ๊ดนะคะของงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าที่85นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้ปล่อยตัวเลขมาแล้วนะคะ จากช่องใหญ่เนาะหลายๆท่านที่เขารอคอยแล้วเขาก็ได้นะคะนี่งวดที่แล้วค่ะ มางวดนี้ค่ะ งวดนี้เลขผีบอกเช่นเคยนะคะ2ชุดเนาะ751 087 087คือเลขดังงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะมาเนาะซึ่งแอดก็ตามเป็นเลขของเบิกทรัพย์นาคีเนาะซึ่งน้องก็วงกลมให้ที่751นะคะ751ค่ะ ให้ต่องวดนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเลขลับวงในเนาะของพี่นภาพรนะคะ งวดที่แล้ว0775ค่ะ ตัดเล่นก็ได้นะคะ ของงวดที่แล้วค่ะ มางวด30วันที่30นี้เนาะ3ตัวมี3ชุดนะคะ876 854 851เขายังไม่ได้วงกลมให้นะคะ ติดตามได้ค่ะจากช่องกบนานะคะ จากช่องกบนา ได้รับวงในพี่นภาพรก็กบนานะคะ เฮียตีผู้ผิดค่ะ ของเฮียตีค่ะ เฮียตียังไม่มานะคะ มาของพี่นภาพรก่อนเนาะ เลขน้องถุงเงินค่ะ งวดที่แล้วก็พูดย้ำแต่ 1771 เนาะ เป็นเลขที่ดังมากนะคะ แล้วก็มาโค้งสุดท้าย ให้ต่องวดนี้ไม่เข้านะคะ มาโค้งสุดท้ายวันเลขออกเนาะ จากหลายๆ ท่านจากดูจากพ่อไหว ช่องพ่อไหว ช่องมหาเฮงเนาะ หลายๆ ช่องนะคะ น้องกุมารบอกให้เอา 5 มาใส่นะคะ น้องกุมารถุงเงินให้บอกแม่เขาแม่เอี้ยงให้เอา 5 มาใส่เป็น 517 หรือ 715 กลับไปกลับมาเนาะ ก็ตัดเล่นก็เข้านะคะ ก็เสียดายที่น้องกุมารมาบอกช้าไปเนาะ ซึ่งมันเน้นแต่ 717 171 อะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ ที่โค้งสุดท้ายนะคะ มางวดนี้ค่ะ มางวดนี้ ก็บอกแม่เขาแล้วนะคะ ได้เม็ดเดียว 035 ค่ะ 035 ตัดเล่นเอานะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ ติดตามรอโค้งสุดท้าย ติดตามจากช่องใหญ่ได้ค่ะ จากพ่อไหวนะคะ พ่อไสวพารวย เลขกุมารถุงเงินแม่เอี้ยงนะคะ ต่อไปของน้าเทือนะคะ จากช่องโชคดีแชนแนลเนาะ งวดที่แล้ว เจ้าที่มาบอกสองชุดนะคะ สามตัวและสองตัวบนล่างเลยนะคะ ออก 57 ตรงๆ เนาะ เสียดายมากค่ะ ซึ่งเป็นเลขที่เขาจ่ายครึ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะ มางวดนี้ภูมิเจ้าที่มาอีกแล้วนะคะ มาบอก 714 ค่ะ หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ 714 เพราะว่าอาจารย์นอตตี้ฟัน 4 นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 ก็เดี๋ยวก็จะอั้นอีกนะคะ 714 จากช่องโชคดีแชนแนลนะคะ ต่อไปค่ะ ของเซียนขาดปัดนะคะ หวยลาวของแกก็ 99 ตรงๆ เนาะ ก็ไม่ต้องกลับหัวกลับอะไรนะคะ งวดที่แล้วเน้นที่ 57 เข้าตรงๆ เลยนะคะ 57 แอดก็ได้ดูจากช่องมหาเฮงนะคะ เลขวิ่งงวดนี้วิ่ง 2 กับ 7 บน 91 และ 56 ล่าง 87 และ 22 กันที่ 57 ค่ะ จากช่องมหาเฮงนะคะ ช่องใหญ่ค่ะ จากเซียนขาดปัดนะคะ รอเลขชุดที่เคยเข้านะคะ ของชุดลับของเกาหลีนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ